ก่อนรับชมนะครับผมก็ขอฝากแอป Gamer Xtreme ด้วยนะครับ ภายในแอปนี้ก็มีเกมให้เล่นสะสมแต้มมากมายนะครับ สามารถเอาแต้มไปแลกเป็น item code ภายในเกม xshot ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแอป Gamer Xtreme สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ผมก็ มาอยู่ใน สุสานตูตันคามุนนะครับ เป็นโหมดมัมมี่ ห้องไม่โนนะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาเล่นนะครับ ก็จะเป็นปืนบอมหมูตัวแรงนั่นเองนะครับผมโคตรชอบเลยบอมหมูเนี่ย ยิงแม่งไปเลยนะครับผมเอ้ยนึกว่าจะขึ้นมาซะแล้ว ขึ้นมาปะวะ ต้องระวังครับทุกคนเฮ้ยข้างล่างวิ่งมาแล้วเฮ้ยเพื่อนอย่าบัง มาจะไม่มีมัมมี่หลุดขึ้นมาใช่ไหมนี่ไงเฮีย อย่าให้มันวิ่งขึ้นมาก็พอละ ขอกล่องกระสุนแล้วกันครับ มาอันนี้พี่ขอครับ เฮ้ยลองหน ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วมั้ง น่าจะไปแล้วโอเคตั้งหลักครับแล้วก็ยิงครับขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเดินไปไหนอะน้อง เฮ้ยมาแล้ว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 มากันแล้วมากันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย แล้วเยอะจังอะ แล้วมากันเยอะจังอะเฮ้ยมายิงไม่โดนไปเฮียโหว้าวหลายนัดเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ มีตามมาปะวะฮึบ ไม่มีตามมาวะ เฮ้ย รอดมาได้ไงวะตะกี้นัวจัด มาพี่ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน ขอแล้วกันนะกล่องกระสุนนะ ผมไปละ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วครับ โอ้โหเหลือกันอยู่ไม่กี่คนเฮีย ยิงก่อนเลยไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครต่อใครยิงมั่วหมด ยิง หนีกันแล้ววะ ยิงอัดเข้ารูไปเลยครับ อ้าวหมดแล้วเหรอถามจริง มากันละ เฮ้ยตรงนี้กระโดดขึ้นมา อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา เฮ้ยเฮียโอ้อยู่ใกล้กัน โอ้โหแล้วยิง damage ไม่เข้าเลย ไปโดนใครมาเนี่ย สงสัยโดน guardian มาแน่เลย ฮึบฮึบ อะไรวะ ตบไม่โดนตบไม่โดน โอ๊ยติดเครียดติดคือติดคือ ผมว่าผมยิงโดนนะแต่ว่า damage ไม่เข้าเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ไปหาครับในรูแบบว่าอยากให้มันเยอะกว่านี้ไม่งั้นแต้มคือแบบขึ้นอย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยวนะจะไปอยู่ไหนอยู่ตรงนี้แล้วกัน ฟึบฟึบหวังว่าจะไม่ได้เป็นมัมมี่นะครับ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะได้เป็นแน่นอนนะครับนั่นไงกูว่าละ โอ้ระเบิดแฟลชตอนนี้คือผมมองไม่เห็นเฮียอะไรเลย มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ผมตกใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหม นั่นไงว่าละ โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยยิงอย่างเดียวเลย หาจังหวะดีๆ ปึ๊บ <laughs> กูตายเลยกู มาตรงนี้อุ้ยเฮ้ยคนเยอะจังอะ เยอะจังเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวแตกหนึ่งแตกสองแตกสามโอเค แตกสี่สี่เฮีย เฮ้ยตบไม่โดน ตบไม่โดนจริงนะเนี่ย แตกสี่ครับ แค่ผมมาก็แตกกันหมดแล้ว <laughs> ที่เหลือก็จะ อยู่ข้างบนครับ ระเบิดเลยลงมาใครก็ได้ไอ้เหี้ย อุ้ยไม่โดน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลือดผมจะบั๊กด้วยมั้งตอนเนี้ย ตบนัว โอ้ย ตบ ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ เออไม่เหี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย ก็คือกูยังอึดแตก ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรอุ้ยโดนยิงกระเด็นเลยกูอุ้ย แม่งกระเด็นอย่างเดียววะ ฮึบ ฮึบ ฮันแน่ ผมว่าโผล่มาให้ถูกจังหวะน้อง ก็คือผมโดนยิงไม่เข้าเว้ยจนแม่งไม่ยิงแล้วอ่ะยิงแล้วเลือดเพิ่มอ่ะ ใช่ป่ะ อ๋อไม่ได้เพิ่ม แต่คือยิงไม่ตายอ่ะเสียเวลา อ่ะพิมพ์บั๊กไปนี่ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ <laughs> สงสัยถึงกับสงสัย เฮ้ยโดนดูดตบมัน ห้องนี้มันไม่โน จัดได้ว่านัวจัดครับแต่ว่าเวลามันนัวใช่ปะ มันจะจบไวไงนะครับแบบไอ้เหี้ยจบไวจัดเลยอะ นึกว่าปืนมีปัญหากะจะส่งเข้าศูนย์ซะแล้ว <laughs> เฮ้ยศูนย์อะไร xshot กรุ๊ปแบนเหรอ ไม่ดีมั้งกรุ๊ปแบนอะ ไม่ใช่ศูนย์ที่กูต้องการ อุ้ยไอ้เหี้ย ไปละไปละไปละกู ไปก่อน เลี้ยวหนีก่อนเลยเฮ้ย อ๋อคนใส่ชุดไฟ นึกว่ามัมมี่ตกใจหมดเลยเฮ้ยลื่นเลยกู อย่า กูไม่อยากเป็นมัมมี่อย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ย จะนัวไปไหนวะไอ้เหี้ย ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับกูเลยอย่ามายุ่งกับกูเลย พี่ขออยู่คนเดียวได้ไหมน้อง ไม่มีตัวเหี้ยอะไรตามมานะ อย่ามายุ่งกับกู กูขออยู่คนเดียว อย่ามายุ่งกับกูเลย มาไหมมาไหม เฮ้ยอันแน่เสียงอะไร ยิงมัน ยิงมั่วครับตอนนี้ หันดูข้างด้วย เดี๋ยวเฮ้ยทำอะไรให้มัมมี่เกิดข้างล่างยิงช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย Guardian แม่งเปิด buff แล้ว แม่ง ulti ตัวแรงเลย แตกปะน่ะ อย่าบอกนะว่าแตก กล่องกระสุนตอนนี้ไม่มีครับ ทำไงล่ะ โอ้ยยิงเข้ารูเลยครับโบนัสว่ะไอ้เหี้ยไอ้ใต้ตีนกูก็มีไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ย ห้องมัน นั่น ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมไปว่ามันไม่โนดูดนี่ว่ะ เหลืออีก3 คน3 คนแม่งอยู่ข้างบน ยิงแบบแทบไม่ได้เดินอ่ะ ไอ้พวกที่มันชอบเกรียนๆห้องอ่ะมันน่าจะมาเล่นห้องนี้นะเพราะว่ามันไม่โน มันจะมีคนอยู่คนหนึ่งหรือ2 คนนี่แหละที่ แม่งชอบเกรียนห้องโน พอมีก๊อตเฮียอะไรนั่นอ่ะ ไม่รู้ยังเกรียนอยู่หรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่ามันชอบเกรียนห้องนะครับ ก็ช่างมันแล้วกัน ป่ะจบ มา คราวนี้ก็น่าจะเป็น win สุดท้ายแล้วคราวเนี้ย มา win สุดท้ายของเรา ต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดครับผมเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ firework แบบ skin ทำไมมีดผมไม่มีใครอยากได้วะ มีดนี้เอาไปเล่นมีดอะเกรียนนะเว้ยไอพวก ป้อมปราการอะ ตก มีใครวิ่งตามมาปะวะร้อนร้อนร้อน มามามาอย่าเพิ่งแตกกันนะเว้ย เอาแล้วเพื่อนตก ทำไมตกไวกันจัง ยิงเลยครับเฮ้ยใครอยู่ด้านหลังกูไอ้เหี้ยมาจากไหนน้อง เฮ้ยโอ้โหนัดเดียวจอดเลยเหรอ เฮ้ย นัดเดียวจอดเลยเฮ้ยขอแล้วกันตัวเนี้ยแตกสวย เหลืออีก2 คนครับอีก2 คนเฮ้ย เฮ้ยขอหน่อยโอ้ตบไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนวะไหนวะไหนวะ เรียบร้อยครับจบเกมครับผม โอเคครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า